น้องๆนักเรียนมหาลัยแม่ฟ้าหลวง ร่วมกับนักเรียนชาวจีน เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน นะครับ เข้ามาที่วัดร่องขุ่น นะครับ นักเรียนชาวจีนจำนวน สิบเจ็ด ท่านนะฮะ นะครับ เข้ามา ชมที่วัดร่องขุ่นศึกษาเรียนรู้ นะครับ เกี่ยวกับ ต่างๆนะครับ ความหมายต่างๆที่วัดร่องขุ่นนะครับ มาในนามของ มหาลัยแม่ฟ้าหลวง เป็น นักเรียน จีนนั้นสิบ สิบเจ็ด สิบเจ็ดท่าน สิบเจ็ดคน นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะฮะยินดีต้อนรับ ไม่ว่าจะมาจากประเทศไหนทั่วโลก นะฮะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่วัดร่องขุ่น จังหวัดเชียงราย ครับเพื่อศึกษาเรียนรู้ ชมความงามและเก็บภาพต่างๆบันทึกภาพความทรงจำไว้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมวัดร่องขุ่นนะครับ ขอบคุณครับ